ตาล เนี่ย ตอนนี้บ่ายโมงใช่ไหมบ่ายโมงยี่สิบแผลหนูว่าแม่คุยกับหมอแล้ว หมอบอกว่าให้กินยาแก้อักเสบอ่านี่แม่เอายาแก้อักเสบมาให้ หมอบอกให้กินเช้าเย็นนะ เจ็ดถึงสิบวันเนี่ย เว้นวรรคแปดถึงสิบสองชั่วโมง เดี๋ยวแม่จะเริ่มสตาร์ทเม็ดนี้เลยนะ เออ โอเคนะ เดี๋ยวแม่ป้อนหนูนะลูก กินข้าวลูก กินตอนกลางวันก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อฝนตกแล้วอดกินนะคะ อ่ะลูกกินซะ กินซะลูก เออ เออ นอนกินลูก นอนกินลูก เออ อ่ะ อ่ะ สามสีกินเลยลูก เออ กินซะ ดาวกินเลย พี่วัวกินเลยลูก อ่ะ พี่วัวเดี๋ยวมาม่าเอาให้ลูก อ่ะ พี่วัว พี่วัวกินเลยค่ะ อ่ะ ตัว ตัวเล็กกินน้ำก่อน เออ กินซะลูก นวลมากินข้าวลูก เดี๋ยวแม่ป้อนยานะ น้ำตาล นวล นวลมากินข้าวลูกมา เอ้ย คุณนาย คุณนาย อ้าว กินข้าวเร็ว อ้าว คุณนายลูก นวลกินข้าวลูก เอ้ย กินเลย กินเลยเนี่ย กินเลย กินเลยลูก เนี่ย เดี๋ยวแม่มาเก็บ เดี๋ยวแม่ไปป้อนยาน้ำตาลก่อน อ่ะ กินไป นวลกินเลยลูก เก่งมาก เดี๋ยวแม่มาเก็บนะ ตัวน้อย โอ้โห รอแม่ลูก ตัวน้อยกินข้าวค่ะ ตัวน้อยกินข้าวลูก กินเลย ตัวน้อยกินเลย ตัวเล็กให้น้องกินลูก ตัวเล็กไปกับแม่ปะ ให้น้องกินลูกปะ ไปกินขนมดีกว่า ตัวเล็กปะ นี่ให้สามสี พี่วัวแม่ให้ลูก อ่ะ ดาว ตัวเล็กมา ตัวเล็กมากินขนมลูก ตัวเล็กอ่ะแม่ให้ลูก อันนี้ให้ตัวเล็ก อันนี้ให้ตัวเล็ก อุ้ย อืม เออ มาเนี่ย สามสีอย่าทำอย่างนี้ กินดีๆ อย่ามุมมามลูก เป็นลูกแม่ต้องเป็นเด็กดีลูก อ่ะ อันนี้พี่วัวลูก อ่ะ ดาว ดาวแม่ให้ลูก เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ตัวเล็กอ่ะ สามสีรอแม่แป๊บหนึ่ง อ่ะ สามสีมา สามสีมานี่ลูก สามสีมาหาแม่มา อันนี้อันใหญ่อ่ะ ให้ลูก อ่ะ เออ เป็นเด็กดีอ่ะ อย่าทำมารยาทไม่ดีลูกนะ อ้าว แม่ให้ลูก อ่ะ แม่ให้ตัว ตัว ตัวน้อย อ่ะ อันนี้แม่ให้ตัวน้อย อ่ะ กินเลยลูกขนม เออ เก่ง เร็วออกมาเร็ว มามาป้อนยาแก้อักเสบเร็ว มาออกมา เดี๋ยวใส่เบตาดีนให้ด้วยเลย เร็ว แม่ป้อนยาแก้อักเสบให้หนูแล้วนะ เออ บ่ายโมงครึ่งเริ่มสตาร์ทละ อ่ะ อ่ะ สามสีอ่ะ นี่แม่ให้สามสี อ่ะ พี่บัวเปล่า บัว อ่ะ ให้ตัวเล็กอ่ะ ที่สอง ตัวเล็ก คนท้องหิวไหมอ่ะ หิวเนี่ย วันนี้แม่มีของกินมาให้ อ่ะ กินข้าวค่ะลูก เออกินซะลูก ค่อยๆกินลูก วันนี้แม่มาเร็วนะเดี๋ยวตอนดึกแม่มาอีกรอบนึง เดี๋ยวตอนดึกแม่เช็ดตัวให้แล้วมีขนมให้ด้วย สามโมงครึ่งไปป้อนยาเจ้าน้ำตาลมา เลยแวะเอาของกินมาให้เด็กๆกินกินเลยลูกกินเลยลูก เดี๋ยวแม่มีกระดูกหมูให้แทะเล่นด้วยอันใหญ่ๆตัวเล็กกินเลยค่ะรู้แล้วว่าคิดถึงแม่ไปไปกินข้าวก่อน เออเออกินข้าวก่อนลูกเออเออ เดี๋ยวตอนดึกแม่มาอีกรอบนึงลูก กินเลยคนท้องตัวเล็ก บี สองลูกมีความสุขไหมเออแทะกระดูกเออ ดูคนท้องดูตัวเล็กเออแทะกระดูกเล่นนะลูกเออมีความสุข คนท้องมีความสุขไหมคะอาจื๋ยอาจื๋ย อิ่มละมาเติมน้ำให้เต็มเต็มละ เรียบร้อย เก็บห้องสะอาดแล้วค่ะ วันนี้ บรรยากาศหน้าห้องคนท้องก็จะประมาณนี้ มีต้นไม้ บึงน้ำเอาใส่ไอ้นี่ละ ที่ว่ากันยุงละ เพื่อรอเดี๋ยว อืม มากินข้าวกินข้าวลูกน้ำตาลเดี๋ยวกินยานะลูกเดี๋ยวแม่ป้อน มา แดงน้อยกินข้าวค่ะ เนี่ยแดงน้อยมากินข้าวเลย แดงน้อยกินข้าวลูกอ่ะอ่ะแม่ให้ อ่ะ อันนี้ให้แดงน้อยอ่ะ กินข้าวลูกเออกินข้าวกินข้าวเออแดงน้อยกินข้าวนะลูกเออเออกินนะเออกินเยอะๆลูกกินเยอะๆนะลูกเออเออกินเยอะๆลูกอ่ะ อ่ะกินเยอะๆลูกอ่ะแดงน้อยกินเยอะๆลูก เออกินลูกกินกินกิน เออให้น้องกินนะลูกนะเออ ตัวน้อยกินข้าวเลยลูก ตาลตาลมากินข้าวเร็ว กี้ด่างมากินข้าวเร็วน้ำตาลมาหาแม่มาลูก กินข้าวเลยเนี่ยเนี่ยกินข้าวกินข้าวเนี่ย อ่ะตาลกินข้าวลูกปะกินข้าวปะ กินข้าวเลยลูก อ่ะน้ำตาลแม่ให้ลูก อ่ะ อ่ะ กินเล่นลูกแล้วเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูต้องใส่ยาอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวแม่ป้อนยาแก้อักเสบนะเออ วันนี้แม่มาป้อนรอบหนึ่งละหมอบอกให้ป้อนวันหนึ่งสองรอบเนี่ย พอดีอ่ะ เดี๋ยวสามทุ่มครึ่งแม่ป้อน น้อยแม่ให้ขนม <laughs> รอกินขนม อ่ะตาลแม่ให้ขนม อ่ะพี่วัวแม่ให้ขนมค่ะ เออ <laughs> เอาอีกเปล่าแตงน้อยจะเอาอีกเหรอ อ่ะแม่ให้สองอัน <laughs> เฮ้ยจะเอาอีกเหรอฮะ แม่แดง แม่ให้หนูเออตัวน้อยแม่ให้ลูก แม่ให้ตัวน้อย ตัวน้อยกลัวใช่ไหมอ่ะเนี่ยแม่วางแล้วเนี่ย หนูมากินข้าวลูกมา อ่ะ กี้ด่างมาเร็ว กินข้าวเร็ว มาเร็ว กินข้าวเร็วอ่ะกี้ด่างกินข้าวกินข้าวเร็วๆกินข้าวกินข้าว กินข้าวลูกเออกินข้าวซะเออเออคนสวยเออมีขนมให้ด้วยลูกกินข้าวเอ้ยต้องให้แม่มาเรียกเราเนี่ยอ่ะกินข้าวเดี๋ยวแม่มาเก็บลูกเออกินเลยลูก กินเลยกินเลยลูกกินเลยไม่มีใครมาลูก คนสวยกินเลยลูกอ่ะเดี๋ยวแม่มาเก็บนะ กินเลยลูก กินเลยลูกอ่ะ อ่ะนอนกินนอนกินคุณนายมันมีมดอะลูก มาตรงนี้ดีกว่าลูกมาตรงนี้ มาตรงนี้ลูกตรงนั้นมันมีมดมาคนสวยมา คนสวยมาตรงนี้มา ตรงนั้นมันมีมดอะลูกเดี๋ยวมดกัดเอามาหาแม่มา ตรงนี้มา เนี่ยคนสวยมาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนั้นมันมีมดมาหาแม่มา ตรงนั้นมีมดเดี๋ยวมดกัดเอาลูก จะนอนตรงนั้นเหรอมันมีมดนะ กินไปกินไปเดี๋ยวแม่มาเก็บกินไปลูก ให้แม่แดงค่ะ แม่แดงกินข้าวเลย กินเลยลูกแม่แดงกินเลยลูก กินข้าวลูกเก่งมากแม่แดงกินข้าวนะอุ้ยงูอุ้ยอุ้ยอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาลูกหนูอย่าไปทำเขาหนูอย่าไปทำเขา หนูอย่าไปทำเขาไม่เอาอย่าไปทำเขาลูก หนูอย่าไปทำเขาไอ้น้ำตาล น้ำตาลอย่าไปทำเขา น้ำตาลอย่าไปทำเขาลูก อ่ะ แดงน้อยแม่ให้ลูกอ่ะ ระวังรถลูก แม่ให้ดาว ตาลอยากได้เหรอคะรอเดี๋ยวแป๊บนึง แม่ให้ตาลเออ อ่ะแม่ให้แม่แดง แม่แดงกินเลยลูก ขนม ตาลบอกชอบจังเลยขนมแม่อร่อย แม่เอางูปล่อยเข้าป่าไปแล้วลูกเมื่อกี้แม่เอากระชอน ให้เขาไปเกี่ยวใส่กิ่งไม้สูงๆพวกหนูก็ไม่เห็นละ ได้บุญด้วยกันลูกสาธุนะให้พวกหนูอยู่รอดปลอดภัยนะลูกนะ นะลูกนะอันนี้ส่งผลบุญเนี้ยส่งให้พวกหนูด้วยนะลูกทุกตัวนะลูกให้อยู่รอดปลอดภัยนะแข็งแรงแข็งแรงนะลูก เออ ปล่อยให้งูรอดอันนี้ส่งผลบุญให้คนสวยด้วยนะคะ <laughs> งูรอดแล้วเข้าป่าไปแล้วแม่เอาขึ้นกิ่งต้นไม้ไปแล้ว มากินข้าวลูก กินข้าวกินข้าว กินเยอะๆลูกเดี๋ยวแม่ต้องป้อนยาเจ้าน้ำตาลแล้วไปให้ข้าวคนท้องอีกคนสวยกินเยอะๆลูก โอ้ยขนมอร่อยจังเลยแม่ เออแม่ไปหาคนท้องก่อนนะแม่ไปป้อนยาเจ้าน้ำตาลก่อนนะคะ โอเคลูกแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านนะคะโอเคค่ะฝนตกหาที่หลบฝนนะคะลูกคนสวย แม่รักหนูนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก <laughs> ตากินเยอะๆลูกจะได้อ้วนๆนะคะเออนอนกินเลยลูกหมาเนี่ย ได้บุญด้วยกันนะลูกเมื่อกี้แม่ปล่อยงูไปอ่ะได้บุญด้วยกันให้พวกหนูอยู่รอดปลอดภัยนะลูกนะทุกตัวนะน้ำตาลด้วยนะลูก นะ แม่ แม่เอางูไปปล่อยไว้บนกิ่งไม้สูงๆแล้วฝั่งนู้น พวกหนูก็ไม่เห็นแล้ว <laughs> ไม่งั้นพวกหนูก็เขี่ยเขี่ยเดี๋ยวเขาก็พอดีตายพอดีเลยเนี่ย ไปปล่อยฝั่งนู้นเพื่อนๆตรงกิ่งไม้สูงๆนะ อันนี้ส่งผลบุญนี้ให้น้ำตาลนะ ปลอดภัยปลอดภัยนะ ทุกตัวนะลูก แม่ดูซิอ่ะเดี๋ยวแม่ใส่เบตาดีนให้เนี่ยแม่เอามา เดี๋ยวแม่ต้องป้อนยาแก้อักเสบเม็ดที่สองหนูนะ วันนี้กินไปแค่เม็ดเดียวเริ่มสตาร์ทวันนี้ เออ ทำอะไร เดี๋ยวแม่จะใส่เบตาดีน เนี่ย เอาขนมไปกินตรงนั้นละอาจุยอาจุย เดี๋ยวแม่ใส่ยาให้ลูก แม่ต้องป้อนเม็ดที่สองเพราะวันนี้ป้อนไปแค่เม็ดเดียวนะ เมื่อกี้แม่ใส่เบตาดีนให้แล้ว โอ้ ชื่นใจใส่เบตาดีนละ เออเออ เดี๋ยวแม่ป้อนยาแก้อักเสบให้นะ เดี๋ยวแม่แกะก่อน เม็ดที่สองของวันนี้วันแรกสามทุ่มครึ่งนะ ถึงเวลาละ เดี๋ยวแม่ป้อนเลยนะคะ ปิดคลิปก่อน อยู่กับแม่เหรอคะ แม่ให้เออ เดี๋ยวฝนตกนะที่หลบฝนนะลูก เออพาคุ้มครองนะคะ เออเออเออดูจะเล่นกับแม่ดูสิ ดูคนสวยจะเล่นกับแม่สิคะ พาคุ้มครองลูก กินให้อร่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะลูก เออเออ กินซะ แดงน้อยแม่ไปแล้วค่ะ กินให้อร่อยนะลูก อยู่กับแม่นะคะ เออ อยู่กับแม่คนสวยหนูนะ เออ จ้ะ แม่ไปแล้วลูก พาคุ้มครองลูก เออต้องเอาเท้าเหยียบด้วยเหรอคะ เออ อร่อย อร่อยแดงน้อย หายไวนะลูก เออ แล้วเดี๋ยวแม่มารับไปฉีดคีโมเข็มที่สี่อีกนะคะ พ่อเจ้าน้ำตาลเนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่ไปให้ข้าวลูกหนูมาเนี่ยเอาขนมป่ะอันเนี้ยอ่ะพ่อเจ้าน้ำตาลอุ๊ยดูดีน่ารักจริงๆเลย อ่ะกินขนมเร็ว อ่ะกินขนม เออเก่งลูกเก่งเก่ง เอาไปกินหน้าบ้านป่ะ เออ อ่ะอ่ะหลัง หลังแม่ให้ลูก หลังเอ้ย อ่ะแม่ให้หลังนะคะ เออ อ่ะ อ่ะแม่ให้ลูก แม่ให้ กินซะลูก กินซะ ดู มีคนกระดิกหาง มีคนกระดิกหาง แม่เก็บหญ้ามาให้ค่ะ แม่เก็บหญ้ามาให้ กินเลย กินหญ้าเลย แม่เก็บมาให้วันเว้นวัน เอาเลยลูก คนท้อง แม่ล้างให้แล้วค่ะ สะอาดแล้วลูก กินหญ้าเลยลูก เออ แม่ล้างให้แล้วลูก คนท้องชอบกินหญ้าแม่รู้ เออ ตัวเล็กกินหญ้าลูก กินหญ้าเลยค่ะ เออ กี้แม่ไป ให้ข้าวเจ้าน้ำตาลมา แล้วก็ไปใส่เบตาดีนให้เจ้าน้ำตาลมา แล้วก็ป้อนยาแก้อักเสบ เม็ดที่สอง หมอบอกว่าให้ป้อนวันหนึ่งสองรอบ ให้ห่างกันแปดถึงสิบสองชั่วโมง ก็ห่างกันได้แปดชั่วโมง อืม ได้บุญด้วยกันนะลูกนะ อืม กินข้าวลูก วันนี้กินสองรอบ อืม กินเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่เติมอาหารเม็ดให้อีกนะ เพราะวันนี้แม่เอาอาหารเม็ดมาเติมให้หนูทั้งอาทิตย์เลย นี่ เต็มถุงเลย ลูกกินเลยลูก กินเลยลูกเออปีสองกินเลยลูก กินไป เดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้ลูก พี่เปอร์ไม่ได้มาค่ะพี่เปอร์ไม่ได้มาพี่เปอร์อยู่บ้านลูก สี่ทุ่ม กินเลยลูกอร่อยอร่อยลูกกินเลยลูก ปีสองแม่ปูที่นอนแล้วนะคะ เออแม่เช็ดพื้นให้สะอาดละเพราะว่าเมื่อกี้เอากระดูกมาให้แทะเล่นแม่กลัวมดขึ้นเช็ดให้สะอาดละข้างบนเนี่ย อืมกินซะลูก กินเลยลูกกินเลยเดี๋ยวเช็ดตัวนะคะ เดี๋ยวเช็ดตัวแล้วก็เดี๋ยวแม่เอา เอาน้ำเช็ดของเล่นด้วยนะเออเออกินซะลูกกินซะจ๋าลูกจ๋า จ๋าอยากเล่นกับพี่เปอร์เหรอคะนอนบนที่นอนลูก เออ เออนอนซะลูกเออแม่เอาพัดลมมาเปิดให้ <laughs> ดีไหมจะได้เย็นเย็น เออเปิดแรงๆ อืม ดีไหมมีพัดลมด้วยนอนซะ นอนซะลูกอืมแม่ชาร์จแบตมา ห้ามกัดนะคะ ตื่นเต้นพัดลมเนี่ยเดี๋ยว เออตื่นเต้นพัดลมเนี่ยเนี่ยแม่เปิดพัดลมให้เออนอนซะลูกนอนซะ นอนซะ เออแม่เปิดพัดลมให้ดูกระดิกหางเลย <laughs> พี่สองบอกแม่เปิดอะไรเนี่ยพัดลมลูก แม่เปิดพัดลมให้ลูก แม่เปิดพัดลมให้จะได้เย็นๆนะ นอนซะลูกตัวเล็กนอนซะ ปีสองกินเยอะๆลูกมีหญ้าด้วยแม่ล้างหญ้ามาให้ละอืม อ๋อนี่คนท้องคนท้อง ตัวเล็กแทะกระดูกเล่นอยู่ แม่เช็ดตัวให้นะคะท้องนอนตากพัดลมอ่ะแม่หันพัดลมเนี่ย จะได้เย็นๆดีไหมเย็นป่ะเออ คนท้องชอบเนี่ยนอนตากพัดลมเนี่ย ขนมเดี๋ยวแม่จะให้หนูกินเพราะเดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะคะ กี่โมงแล้วจะห้าทุ่มแล้วเดี๋ยวแม่ใส่โคโลนให้หนูนะนี่หอมหอม เพราะแม่เช็ดตัวให้พวกหนูสะอาดแล้วนะคะ แม่ปูที่นอนให้แล้วแล้วก็อาหารแม่เติมให้ใหม่แล้วน้ำสะอาดแล้วก็ห้องก็สะอาดหมดแล้วนะคะ ห้องสะอาดหมดแล้วนะคะ กินขนมหรือยังคะ กินขนมหรือยังคะ พร้อมยังคะ อีสอง ตัวเล็ก อ่ะ แม่ให้เอานิ่มๆไปก่อน ให้บีสองก่อนอ่ะตัวเล็ก เอออ่ะ อันนี้แม่ให้คนท้องค่ะ กินเลยลูกอ่ะบีสอง เออตัวเล็กอ่ะ เออ คนท้องแม่ให้ค่ะคนท้องคนท้องคะ น้องแม่ให้ค่ะ อ่ะบีสองอ่ะลูก อันนี้อย่างแข็งละ อ่ะ เออ อันนี้ไม่ให้คนท้องค่ะ อ่ะ ไปนอนกินแล้วลูกอ่ะ อ่ะ อันนี้ให้ตัวเล็ก อันนี้คนท้อง อันนี้ของบีสอง อันนี้ของตัวเล็ก อันนี้ของคนท้อง อันนี้ของบีสอง หมดแล้วนะ นอนกินไปนะคะ แม่เช็ดตัวให้สะอาดแล้วนะคะ เออ แม่ไปแล้วนะลูก พาคุ้มครองลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ แม่เก็บพัดลมก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้กลายเป็น กลายเป็นชิ้นๆแน่เลย อ่ะ เปิดพัดลมให้อีกแป๊บนึงอ่ะ อ่ะ เย็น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 ตัวหอมสดชื่นแล้วนะคะ แม่ทาโคโลนให้แล้วนะ สามตัวเลย เออ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวแม่หอมลูกแป๊บนึง อร่อยกันใหญ่เลย เออ กินนะลูก แม่ปูที่นอนแล้วนะคะ เออ กินซะลูกกินซะ อาหารเต็มๆแล้วนะ น้ำสะอาดเต็มๆแล้วนะคะ เออ ห้องสะอาดหมดแล้วนะลูก นอนหลับฝันดีนะลูกนะ เออ จ้าลูก จ้าลูก พี่สองกินเร็วๆลูก หืม หมดแล้ว แม่ให้คนละกี่แท่งอ่ะ คนละห้าแท่ง นิ่มสอง แล้วก็กรอบๆอีกคนละสาม อืม ไม่กล้าแย่งแม่ด้วยดูสิ เป็นลูกที่ดีมากเลย อืม ไม่กล้าแย่งแม่ด้วย แม่ทาโคโลนให้แล้วนะคะ หอมๆแล้วนะ ทั้งสามตัวนะคะ อืม แม่เปิดพัดลมให้คนท้อง <laughs> หมดแล้ว พอแค่นี้ลูก กินเยอะไม่ดี ไปกินอาหารเม็ดนู่น ไปแม่เติมให้เต็มแล้วน่ะ วันนี้กินสามสี่รอบแล้วเนี่ย นอนกันแล้ว บีสอง ตัวเล็ก คนท้องนอนละ ตัวเล็กนอนกับแม่เลยค่ะ นอนเลยลูก ดูแม่นอนเค้งละ อิ่มแล้วนะลูก อาหารเต็มๆแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาเนี่ย ห้าทุ่มแล้ว ได้กินหญ้าเหรอคะ โอ้ แม่เก็บหญ้ามาให้กินวันเว้นวันนะลูก แม่ล้างสะอาดนะลูก อืม อืม จุบก่อน จุบ หาคุ้มครองนะคะ นอนหลับฝันดี <laughs> เนี่ยคนท้อง โคโลนหอมเลย หอมกันทั้งสามแม่ลูกเลย อืม <laughs> ดูดูดูหน้าฟิน ดูหน้าฟิน ดูหน้าฟินเจ๊ดูหน้าฟินเจ๊เอาไปสองมาหอมก่อนเลย มามาหอมก่อน อ่ะ ตัวเล็กมาหอมก่อน ตัวเล็กก่อน นี่ตัวเล็กค่ะ นี่ตัวเล็กค่ะ หอมก่อน <laughs> ตัวเล็กทำหน้าฟิน อ่ะ บีสอง บีสอง แม่หอมก่อน ไหนมาแม่หอมก่อน แม่หอมก่อน นี่นี่บีสองค่ะ บีสองค่ะ <laughs> ฝันดีนะลูก ฝันดีนะคะ แม่ไปแล้วลูก ดึกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันนะคะ